แม่ไปเดินตลาดน้ำมาได้ปลาสลิดมา1กิโลจะบอกว่า1กิโลไม่ได้สิเป็น1กิโลนิดๆค่ะปลาสลิดเจไดเนี่ยชอบมากได้ปลามาแล้วแม่ก็จะทำการตัดครีบปลาออกแม่จะตัดแบบนี้ออกหมดทุกตัวเลยนะคะเพราะว่าเวลาทอดจะได้ทอดง่ายๆแล้วก็ตัวครีบจะได้ไม่ไหม้ก่อนด้วยพอตัดครีบออกหมดทุกตัวแล้วแม่ก็จัดการมาบั้งๆแบบนี้เลยแม่จะบั้งๆแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะแม่รู้สึกว่าเวลาบั้งแบบนี้เอาไปทอดแล้วมันสวยดีแล้วก็เวลาแกะให้เจไดเอาก้างออกแกะง่ายด้วยค่ะแม่ก็จะบั้งแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะแม่ได้มาทั้งหมด7ตัว7ตัวนี้ราคา280 บาทตกตัวละประมาณ40 บาทยังไม่ทอดยัง40 บาทเลยปกติซื้อทอดประมาณ 60-70 เลยนะคะตัวนึงเนี่ยจะบอกว่าปลาสลิดนี้ก็แอบแรงอยู่นะราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ก็จะไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะต่อมาเมนูของแม่ยำสะเดาน้ำปลาหวานแม่ก็ลวกสะเดาก่อนเลยใส่เกลือไปเล็กน้อยลวกลงแป๊บนึงประมาณ10วินะคะแม่ก็มาน็อกในน้ำเย็นแม่ก็แช่ทิ้งไว้ก่อนแล้วแม่ก็มาอุ่นแกงที่พี่เปิ้ลให้มาเพื่อนบ้านนะคะเมนูวันนี้ทำอย่างเดียวพอแล้วเดี๋ยวแม่ก็มาเด็ดสะเดาเลยค่ะสะเดาแม่ซื้อมา20 บาทตอนแรกก็กะจะมายำใส่หมูสับนะคะพอเดินไปเดินมาเจอปลาดุกก็เลยซื้อปลาดุกมาด้วยแล้วก็มีน้ำปลาหวานจ้าสรุปว่าวันนี้แม่ซื้อหมดเลยแต่แยกซื้อซะงั้นนี่ปลาดุกที่แม่ซื้อมาค่ะปลาดุกตัวละ45 บาทสะเดา20 บาทตอนแรกแม่เห็นสะเดาเขาเขียนว่าสะเดามันก็เลยอยากลองว่ามันจะมันแล้วจะมีความขมไหมและแม่ก็ เอาปลาดุกมาแกะก้างออกนี่ละค่ะจะบอกว่าน้ำปลาหวานที่แม่ซื้อมาก็คือ35 บาทจะบอกว่าทั้งหมดนี้ก็คือ100 บาทพอดีเลยแม่ลองชิมดูไม่ค่อยเผ็ดแม่ก็เลยใส่พริกลงไปอีกแม่ก็คลุกทุกอย่างเข้ารวมกันหมดแล้วแม่คิดว่าอร่อยแล้วแม่ก็เลยตักใส่จานเลยจ้านี่เป็นการยำสะเดาครั้งแรกเขาเขียนว่าสะเดามันก็เลยอยากลองเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็เลยหอมลงไปหอมเจียวเขาก็คือทำดีมากนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเสิร์ฟแล้วนี่แหละอาหารของแม่มาเลยจ้าลองสะเดากับปลาดุกน้ำปลาหวาน คำแรก มันก็อร่อยดีนะคะแต่ก็ยังมีความขมนิดๆอยู่ขอชิมอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองใส่ข้าวไปด้วยอร่อยค่ะ